เฮ้ย ทำอะไรกัน
เรื่องราวเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในสายชั้นมัธยม ฉันชื่อเบียร์ และนี่คือเพื่อนๆของฉัน ดา เดีย และอาบู นู่นนู่น แก๊งเด็กเกรียนประจำห้อง เนี่ยชื่อทัน และนี่คือเพื่อนๆของเขา เนี่ยชื่อวิน ฟีรดาว และอีรฟาน ส่วนนั่นน่ะหรอ อัสมี่ เด็กเรียนของห้อง แต่ไม่ค่อยมีเพื่อนคบสักเท่าไหร่ เพราะเป็นคนเงียบๆ แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นกันได้ยังไงนะหรอ เรามารับชมกันเลยดีกว่า
เอ้ย เปิดเทอมมาก็นานแล้ว หาอะไรทำกันดีกว่า
เออ ก็ดีนะ เบื่อเรียนแล้วเหมือนกัน
เออ กูก็เบื่อเหมือนกันว่ะ
เออ ไปห้องน้ำไป มีของดีให้ลองว่ะ
เฮ้ย ไป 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 ไป
เราอย่าไป แกอย่าไปเลย เลยแค่เด็กเรียนอ่ะ
แต่เราอยากเป็นเพื่อนพวกนายนะ
นายก็ตามมา อย่าบอกใครแล้วกัน เว้ย เอาดิ
อะไร
อยากเข้าแก๊งกูมึงก็เอาดิ อยากเข้าแก๊งกูมึงก็เอา
เออ มึงหยิบ เอาดิ หยิบไป
ไป ลองดู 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 ของดีเอ้ย
กินไปเลย กินไปเลย
กินเลย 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 ไม่กินอ่ะ ไม่กินอ่ะ
ลอง ลอง ลอง
อ๋อ
ดูแค่นี้เป็นอะไรวะ
อ่ะ เพื่อน
ได้ ได้ เฮ้ย ดูบ้างเห็นไหม ดูบ้างเลย
ในขณะเดียวกัน อาบูได้เดินผ่านมาพอดี
เฮ้ย ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย แล้วทำไมวะ
ที่นี่มันในโรงเรียนนะเว้ย เราจะไปฟ้องครู
กล้าก็ลอง อย่าหาว่าไม่เตือน
ตอนพักเที่ยง อาบูก็ได้มาเล่าให้พวกเราฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างที่หลังห้องน้ำ
ฮะจริงเหรออัสมีเนี่ยนะ เราก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เราต้องพาอัสมีออกมาให้ได้นะ
ใช่ใช่แล้วจะเอายังไงล่ะ เราก็ไม่อยากมีปัญหากับพวกนั้นเหมือนกัน
นั่นสินะเรามาดูห่างๆอย่างห่วงดีกว่านะ ได้ได้แต่เราถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็บอกได้นะ แต่เราต้องช่วยในทางที่ดีเท่านั้นนะ
ตัดภาพไปที่เด็กเรียน
เฮ้ยวันนี้มีความสุขที่สุดเลยว่ะ
โคตรๆเลยว่ะ
โอ้คุณนี่ออกมาอีกนะดีเราติดใจ ใจให้ดี จะไปพี่รับให้อีก
และแล้วก็พากันไปที่หลังห้องน้ำอีกครั้ง แล้วก็เสพยากันอีกเช่นเคย มาถึงวันสอบ อัสมีเครียดมาก เนื่องจากกลัวว่าเกรดของตนนั้นจะตก และใช่ค่ะ เกรดของเขาตกจริงๆ เนื่องจากยานั้นมีฤทธิ์กดประสาทและทำลายสมอง ทำให้อัสมี่มีรูปร่างที่โทรมลง
A few moments later.
โอ้ยชีวิต ไม่น่าไปยุ่งกับพวกมันเลย
อาบูได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับคุณครู หลังคุณครูทราบเรื่องก็ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับทางผู้ปกครองของนักเรียนแก๊งนั้น และพาพวกเขาไปบำบัดจนหาย และกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกครั้ง
2 hours later.
รู้ไหมทำไมกูถึงใส่แว่น และถ้ากูไปใส่หน้ามึงมึงโกรธกูไหมล่ะ
มาวันหนึ่ง อัสมี่ได้เดินมาหาพวกเราและพูดว่า
เออดีแล้ว ถ้าแกไม่มีเพื่อนเล่นก็มาเล่นกับพวกเราได้
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงด้วยดี ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรที่จะลอง ลองหนึ่งครั้งก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ทันที สารเสพติด เสพนิดๆจะติดตลอดไป